Blox fruits แต่ที่เก็บผลจะสามารถเทรดอะไรได้บ้าง มาดูวันนี้นะครับ เราก็จะเอา game pass นี้นะไปหาเทรดกับคนในเซิร์ฟรวมนะฮะว่าเราจะได้ผลอะไรมาตึงๆหรือเปล่าโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาละหนึ่งยังยังยังนะครับ มีดีกว่านี้ไหมปั๊มโอ้โห ก็ ยังไม่ได้อะเนาะคนดูเนาะย่อเสือกับแม่มอสเหรอเกตอืมบิ๊กมัม control ยังนะครับผมเฮ้ยพี่มังกรถาวรเฉยเลย <laughs> มาแบบนี้ผมก็ตกใจเหมือนกันนะครับพี่ทีเล็กแหละครับ ไม่คุ้มโทษทีไม่แค่นี้แหละ พี่จะให้ผมหรือเปล่ากูเอาแม่งให้ให้คิดนี้สองอัน มันให้เยอะกว่านี้ไม่ได้แล้วอัลโหล <laughs> แค่มันมีแต่คนเอามาล่อตาล่อใจแล้วก็ไม่ให้นะครับผมหกเยติ เอา กูเคาะเลย เคาะเอาเคาะไม่ได้ฟินิกไปเพิ่ม อืมเอา ทุกคนครับไม่เทรดและหนึ่งชั่วโมงที่ผมอัดคลิปมาแลกรับเลย มันไม่มีประโยชน์แล้วคนดูผมอยากรู้จริงไอ้ game pass ตัวเนี้ยทำไมเรื่องความคิดผมว่ามันมีประโยชน์มากๆเลยนะเว้ยทำไม ใครสนใจกด game pass นะครับอย่าลืมเปลวแสนดีชอบได้อ่านตรงนี้ได้เลยไปหานั่งกดกันเยอะๆนะ